สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ครูครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นจังใดคือเขาคักเขาแน่แดะ
โอ้ย ดีใจซัก
ทั้งบนทั้งล่างมันนี่
ซักดินซักงออยู่แม่ครู่ <laughs> สองมือเหมือนกัน ดีใจแห้งแหมอันเทือกันห้าแปดแล้วก็ก็ดีใจอยู่แต่บ่แห้งปานใดเพราะว่ามันได้เครื่องหนึงเนาะอันห้าแปด
ครับ โอ้หาแปดใจเครื่อง
จ้าจ่ายเครื่องก็ดีใจอยู่ดอกก็ว่า โอ้ อันตามที่ปู่บอกอยู่ว่าอันแปดแปดมันสิอยู่อันทางหลังเนาะ
ครับ
จ้าบัดนี้ก็ขวางก็เน้นห้าแปดอยู่ แต่ว่ามันหันได้เครื่อง ก็เลยเลขบ่ทันได้ออกดอกข้างบนก็เลยไปไหว้ปู่อีกว่าปู่ลูกขอตัวเดียวสิบเก้าตัวเดียว โอ้ยอีพ่ออีแม่พ่อออกสิบเก้า แม่ครูเต้นกระดอดกระเด็นดอก
ใส่โซ่หลักฐานให้ผมเบิ่งกันน่ะโซ่หลักฐานให้ผมเบิ่งกันน่ะ
นี่ค่ะ เลขปู่
มันมันแม่นเลขสิบเก้าบ่นั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งกันน่ะ
ค่ะสิบเก้าเด้อ
เอ้าแม่นอยู่ตัวนั่นน่ะ
เออ เอฟ ซี ผู้ใดว่าของแม่ครูบ่มีสิบเก้ากับมึงคักๆเด้อค่ะ ที่นี่ก็อย่าพากันเลื่อนผ่าน ให้มึงคักๆมึงให้มันจบคลิปแล้วสิได้ฮู้ว่าเอ่อตัวเลขของเพิ่นมีตัวใดแน่แล้วก็เพิ่นเว้าว่าจังใดแน่บางครั้งเอ่อต้นคลิปอาจจะเว้ายังบ่ทันได้จบท้ายคลิปมันก็ สิอธิบายว่าเน้นหนักตัวใดประมาณนี้มันสิบ่ได้พลาดข่าวสารเนาะค่ะเพราะว่าทีมงานเอ่อของแม่ครูก็หลายคนอยู่เนาะค่ะหลายเอ่อหลายหลายช่องเนาะค่ะ ก็ให้
เบิ่งย้อนหลังเนาะ
ค่ะเมืองเมืองเมืองคลิปให้ดีๆเนาะค่ะเอ่อแม่ครูแจ้งข่าวแน่เด้อค่ะว่า เห็นเห็นอ่าคอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์เนาะค่ะว่าเอ่อพากันเฮ็ดเมฆขึ้นมา เป็นเรื่องจริงเด้อค่ะที่เอ่อที่ ที่ทีมงานไปเฮ็ดมาถ่ายทำแต่ละหม่องมีแต่เรื่องจริงบ่มีการเมกถ้าเมกนั่งเฮ็ดอยู่เรือนก็ได้ค่ะบ่จำเป็นต้องไปหาถ่ายทำหม่องหันหม่องนี้เลยเนาะค่ะเปลืองน้ำมัน อันนี้แม่ครูก็กับแม่ทีมงานจังซี่พากันไปเนาะค่ะไปโดยเฉพาะเลขพญานาคเด้อค่ะเกาะติดสถานการณ์ไว้โลดเนาะค่ะเพราะว่าของเพิ่นนี่ของแท้แน่นอนเนาะค่ะจังของปู่ดำก็คือกันเนาะค่ะ สิบเก้ามีคอมเมนต์ว่าเลขของแม่ครูไม่มีสิบเก้าเพิ่นว่า นี่แหละค่ะสิบเก้าอันนี้ก็ห้าแปดแปดสวยที่สุดเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็บอกว่า แปดอยู่ทางหลังเนาะค่ะถ้าเฮาจับจุดหมองนี้ได้แปดอยู่ข้างหลังนี่เฮาก็เอาไปเฮ็ดหลักหน่วยเห็นไหมค่ะ
ครับ
อ่าเลขหลักอันใหม่ก็ได้แล้วค่ะเลขหลักอันใหม่งวดหน้าก็ได้แล้วงวดที่จะมา
แม่ครู่ก็บอก แม่ครู่ก็บอกอยู่แล้วว่าแปดอยู่หลักหน่วยครับตั้งแต่นอนเนาะ
ค่ะ คือคือเพิ่นบอกว่ามันอยู่ทางหลังถ้าถ้าอ่าเป็นมนุษย์ของเฮานี่ก็คือถ้าถ้าว่าอยู่ข้างหลังมันสิเป็นหลักหน่วยก็พากันจับเอาเด้อจังซี่เนาะค่ะ กันแม่ครูก็บอกแล้วว่าเพิ่นก็บอกว่าแปดกับสองมันบ่มานำกันเนาะค่ะแม่ครูก็บ่ซื้อเด้แปดสองตัวแม่ครูบ่ซื้อเลยแม่ครูจะมาซื้อจังซี่ค่ะห้าแปด
ครับ
อันนั้นแปดหกจังสี่แม่ค่ะแล้วก็ห้าหกจังสี่แม่หกสองแม่ครูซื้ออยู่ แต่ว่าแปดสองนี่แม่ครูบ่ซื้อแม่ครูก็เว้าลงคลิปพร้อมเด้อค่ะ
ครับ
ว่าอันนี้ มันบ่มาแต่ว่าอยู่ในนี่ให้วิ่นเอาแม่ครูบอกให้จับคู่เอาเนาะค่ะให้จับคู่เอาตัวนี้มันเป็นตัวเลขวิ่ง เฮาบ่ต้องมาจับคู่ก็ได้ตัวนี้มันเป็นเลขวิ่งค่ะเฮาจับเทิงอันนี้อันนี้อันนี้มันสิหลายคู่แม่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขวิ่งเนาะค่ะ เอ่อกะเขาเนาะค่ะเลขวิ่งของเพิ่นมันก็มีทั้งแปดทั้งห้าเนาะค่ะ ค่ะก็คือสี่ตัดสี่กับบ่มาเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะผู้ใดว่าของแม่ครูบ่มีสิบเก้าก็มึงเอาดีๆเด้อค่ะว่ามันมีบ่
ก็มีทั้งสิบเก้าทั้งห้าแปด
ห้าแปดค่ะห้าแปดตัวนี้เนาะค่ะ
ครับ
ห้าแปดของแม่ครูกะวันนี้ของปู่ดำเนาะค่ะพระท่านกะเมตตาให้ลูกศิษย์ลูกหาเนาะค่ะก็คือเทิงข้างล่างข้างบนเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็ขีดเส้นใต้คือตัวเน้นเนาะค่ะบ่แม่นเฮาก็มาขีดเด้อค่ะ ขีดแต่มือให้เลยให้มือแรกก็ขีดปั๊บโลด
เบิ่งย้อนหลังก็มี
และเลขตัวนี้เนาะค่ะเลขตัวนี้ได้มาจังใดเนาะค่ะ คือเฮาบ่ได้เมกตัวเลขขึ้นมาเด้อค่ะ นี่ค่ะ อ๋อตัวเลขที่แต่ละตัวที่ได้ขึ้นมาจะเป็นเลขขันทั้งนั้นเป็นเลขธนบัตรเนาะค่ะเพิ่นสิเขียนให้มามาหาแถว เลขลักเป็นจังใดจังสิ แล้วเพิ่นก็บอกว่าให้ระวังเลขหกกับเลขเก้าเดี๋ยวปู่สิมาบอกที่หลังเนาะค่ะคือเพิ่นให้เลขสี่ตัวมาแล้วเนาะค่ะมื้อสุดท้ายเพิ่นก็มาให้นี่ล่ะค่ะ มาให้สิบแปด เอ้ยมาให้สิบเก้าเนาะค่ะมาให้สิบเก้ากับสามแปดเนาะค่ะ อันนี้คือเลขสองตัวสุดท้ายเพิ่นเนาะค่ะ เอ่อเมื่อที่เฮาไปทายถ้ำอยู่ปูสุยก็ได้เว้ากันเนาะค่ะได้เว้ากันว่าเอ่ออย่าอย่าลืมอย่าพลาดเนาะเลขสิบเก้านี่
ครับแมนแมนแมนมัน
ค่ะ สิบเก้านี่คือมันตรงกันเนาะค่ะบ่ว่าทีมงานจะฝันถึงกุ้งกับสามคนเนาะค่ะเทิงเอ่อบุญน้ำโชคเนาะค่ะแล้วก็ไอ คนมีโชคเนาะค่ะแล้วก็ใจบุญเพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันอันเดียวกันเลยก็คือเห็นกุ้งเนาะค่ะแล้วที่นี่ก็มาเข้ากับเลขพญานาคอีกแล้วก็มาเข้ากับปูดำอีกเนาะค่ะแม่ครูก็อัดนักอัดเต็มเลย
เปิด เปิดเบิ่งเรื่องพระเปิดเบิ่งเรื่องพญานาคนะครับเห็นอยู่
ค่ะ
เลขพญานาค
อ่านี่เลขพญานาคตรงนี้
ค่ะ เลขพญานาคเพิ่นก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะค่ะก็เข้าเต็มเต็มได้
ค่ะ
มา
ของเพิ่นก็ดี
มาเข้ากับเซียมซี่ขอปูปูพิบูลอีกเนาะครับ
แมนค่ะแล้วที่นี่แม่ครู่ก็ไปขอเอ่อปู่พิบูลเนาะค่ะแม่ครู่ก็ไปเสี่ยงเซียมซี่ก็ได้เอ่อสิบเจ็ดกับสิบเก้าเนาะค่ะ
ครับ
โอ้แม่ครู่ยังเสียดายอยู่เด้ยี่สิบใบ
อืม
ลอตเตอรี่นะเนี่ยยี่สิบใบบ่ได้เอามานำเนาะบ่ได้เอามาโซ่
ครับ
ค่ะก็ตั้งยี่สิบใบเสียดายอยู่เนาะค่ะที่นี่ เอามาเมืองเนาะค่ะ มาเมืองวางงวดนี้ปู่สิตัดอีหยังให้เนาะค่ะ อีหยังกัดเนาะ
ต่อไปนี่สิเป็นแนวทางของงวดวันที่สองแมันบ่ครับ
แม่นค่ะ
เอาบาทนี่
พูดว่าท่านได้เขียนวันที่เนาะค่ะ
เอาบ่เป็นหยัง
เขียนเลยก็ได้เขียนเลย
ค่ะ
อ่าเขียนอ่าอ่า
อ่า
เอาปากกาเขียนเลยแล้ว
เอาอันนี้ให้ปากกาเขียนนะ
จังหูจักเจ้างวดใดนั่นน่ะเขียนเลย
เขียนเขียนเลยเขียนลงวันที่
เขียนเขียนลงเทิง นะ
นั่นเด็กปากกาแดง
ปากกาไงปากกาไง เออ
เขียนวันที่เลยเมืองเติ้งเลย แต่เขียนทางใต้ก็ได้เพราะว่าเวลาส่งเพิ่นก็จะเขียนเพิ่นก็สิเขียนของเพิ่นอีกตัวหนึ่งอยู่แล้ว
ศูนย์สามห้าแปด
เขียนหม่องกลางๆมากกันก็ได้
เขียนรถบักไงรถ
เพิ่นสิได้เห็นเออ
เขียนเพื่อให้เข้าใจตรงกัน
จ้าว่าเออ
อ่าให้ให้รู้ตรงกันเนาะว่า
ว่ามันเป็นงวดใด
ครับผม
ค่ะ แล้วตัวตัดเพิ่นสิอยู่อีกคือเก่าบ่เนาะค่ะ
อ่าเอาบาทนี่
ค่ะ นี่เด้อค่ะ
เอาบาทนี่
อันนี้คืองวดวันที่สองพฤษภาเนาะค่ะ สองบ่มีเด้อค่ะบ่แม่นสี่เด้อค่ะ
อื
แต่แม่ครู่จะถามอีกเนาะค่ะจะให้ลูกศิษย์ถามอีกว่าเอ่องวดนี้ยังมีสี่บ่แต่ที่รู้คือสองเอาลอยน้ำละเด้อค่ะ
ม
สองเอาไปลอยน้ำแล้วเนาะค่ะ
โอเคเออตุ่มต่อเข้าอะไรนี่ละ
จ้า และที่นี่ สวยที่สุดคือศูนย์เนาะค่ะ
เยี่ยม
สวยที่สุดคือศูนย์รองคือสามเนาะค่ะ สวยที่สุดงวดนี้คือศูนย์เนาะค่ะ เลขที่บ่เปลี่ยนไปใส่เลยก็คือหากับแปด เนาะค่ะ หากับแปด ศูนย์ศูนย์กับสามฟังดีๆเด้อค่ะศูนย์กับสามจะอยู่ข้างหน้า บ่ได้อยู่ข้างหลังอะเด้อค่ะ
อืมอืม
ศูนย์กับสามสิอยู่ทางหน้าเด้อเพิ่นบอกเนาะค่ะ
ศูนย์กับ
ถ้ามีอีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะสำหรับเลขหลักเดี๋ยวแม่ครู่สิบอกเนาะค่ะแม่ครู่จะบอกว่าเพิ่นจะเว้าจังใดเพิ่นสิบอกจังใดเพราะว่าเอ่องวดงวดเมื่อกี้นี่ก็บ่พลาดสำหรับเลขอยู่ข้างหน้าข้างหลังงวดก่อนก็บ่พลาดเด้อค่ะงวดก่อนถึงจะบ่เข้าแต่ว่าเลขหลักของเพิ่นน่ะที่เพิ่นบอกว่าอยู่หน้าอยู่หลังน่ะบ่พลาดเด้อค่ะหมายถึงหลักหน่วยหลักสิบไม่พลาดเนาะค่ะเอ่องวดที่แล้วนี่คือกันแปด
ครับ ครับอยู่ข้างหน้านี่ก็คือจะเป็นหลักสิบบ่บ่เป็นหลักร้อยเนาะครับเนาะ
เอ่อ แม่น แม่นค่ะเป็นเป็นหลักสิบเนาะค่ะส่วนมากสิเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าแปดกับสองอยู่ข้างหลังจังสี่เนาะค่ะก็คือแปดมันก็อยู่ด้านหลังเนาะค่ะมันออกหาแปดเนาะแต่ว่าอันนี้ศูนย์กับสามฟังเด้อค่ะศูนย์กับสามอยู่ทางหน้า เนาะค่ะอยู่ทางหน้าเด้ออันนี้เอ่อถ้าตีความหมายก็จะเป็นหลักสิบเด้อค่ะค่ะสำหรับเลขหลักของปูดำเนาะเอ่ออีกประมาณมือสองมือนี่แหละค่ะเขาจะส่งเอาเลขสี่ตัวเนาะค่ะแม่ครู่
สี่ตัวที่ก่อนเข้ากันเนาะ
แม่นค่ะเป็นสี่ตัวคือคือเอ่อ คือคือแบบนี้ไหมค่ะ
อ่านี่สี่ตัวมันกอดข้อกัน
อันนี้คือเลขสี่ตัว อันนี้จะเอิ้นเลขสี่ตัวของปู่ดำเนาะค่ะเอ่องวดหนึ่งเฮาจะส่งสองเทื่อเนาะค่ะ ก็คือส่งเอาตัวนี้ แล้วก็ส่งเอาตัวนี้เนาะค่ะ ส่วนตัวนี้เพิ่นจะมาบอกในนิมิตเลยเนาะค่ะ คือเลขออกปุ๊บ อ่าแม่ครูสามารถเห็นและเพิ่นก็จะบอกตัวใดอยู่ทางหน้าหรืออยู่ทางหลัง อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนส่วนตัวของแม่ครูเนาะค่ะ
ครับ
คือเคารพนับถือเพิ่นเนาะค่ะแล้วก็ที่ที่ไปครอบครูมากค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนเนาะค่ะ
แล้วคู่ เอาเอาอันใหม่มาโซ่อีกไม่คู่
ค่ะ อันนี้คือคือเลขสี่ตัวเนาะค่ะงวดต่อไปสิเอาเลขสี่ตัวตรงจังสี่ละมาให้เนาะค่ะ
นี่ ครับ
อันนี้ก็คืองวด
เรียกตัวเดียวของเพิ่นล่ะเรียกวิ่ง
ครับ ดับดับสองเนาะ
ค่ะเลข เลขสองเด้อค่ะเลขดับคือเลขสองเอาไปลอยน้ำเพิ่นว่า
สองนี่เอาไปถ่วงน้ำ ครับ
เลขสองเนาะค่ะ ส่วนเลขสี่แม่ครู่ถามก่อนเด้อค่ะ
ครับ
เพราะว่าเอ่อมันต้องมีคนสอบถามให้เนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครู่ถามแม่ครู่เองบ่ได้เนาะค่ะ
ครับ
เออเขาเขาส่งเองแล้วก็ถามเองบ่ได้แม่ค่ะ ค่ะก็เลยสิให้เพิ่นถามว่าถ้าเฮาสิเล่นสี่สามารถเล่นได้บ่แต่ว่ามันประหยัดไปอีหลีเด้อค่ะ
อืม
ประหยัดลงได้เยอะแล้วก็หลายๆสำนักยึดติดของปู่ดำก็มีเด้อค่ะ ยึดติดอันไหนที่ค่ะ คือท่านเจ้าว่าถ้าปู่ดำนี่ตัดอีหยังส่วนมากสิบ่มา สมมติว่าท่านเจ้าคำนวณได้สเป็นสี่เก้าจังสี่เนาะค่ะ หรือสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าจังสี่ท่านเจ้าสิตัดทิมท่านเจ้าตัดทิมแล้วท่านเจ้าสิเอาตัวอื่นที่เป็นตัวเด่นน่ะมาให้มาให้ เอฟ ซี จังซี่มันก็ประหยัดลงไปอีกเนาะค่ะ จังแม่ครู่นี่จังแม่ครู่ที่ผู้ใดสิเป็น เอฟ ซี หรือว่าติดตามเนาะค่ะ ติดตามทางช่องหรือว่าติดตามทางทีมงานอยู่นี่ก็จะบอกว่า สี่ไม่มาบ่ต้องสี่สี่บ่ต้องจับเลยเนาะค่ะบ่แม่นว่าเฮาจะมาเว้าตอนเลขออกแล้ว คือทายถ้ำก็บ่แม่นทายถ้ำเทละเอ่อครั้งเดียวจบก็บ่แม่นเนาะค่ะเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกสัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์อีกเนาะค่ะ ให้ช่องนั่นช่องนี้อยู่อย่าว่าเด้อค่ะอย่าว่าว่าอันนี้บ่มีอันนั้นบ่มีมึงให้ดีมึงให้จบเนาะค่ะ ไอ้ที่เฮาเอ่อบอกแนวทางไปนำเสนอแนวทางเฮาก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเอ่อได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ
ครับ
จังจังงวดนี้แม่ครู่ดีใจเด้อค่ะ เพราะว่าหลายๆคนกลับมาหาพ่อแม่เนาะค่ะมาลดดำดำหัวพ่อแม่มาหาลูกหาเต้าเนาะค่ะ กลับมาเงินก็แฮงหายากเนาะพอมาฮอดบ้านเนาะค่ะท่านเจ้าได้โชคได้ลาภได้มีเงินกลับไปอีก แล้วมีเงินไว้ให้พ่อแม่
อืม
อ่าอยู่กินกับลูกกับหลานอีกแม่ครู่ดีใจเด้อค่ะ
ครับ
นี่แหละก็คือแนวทางดีๆสำหรับทีมงานสำหรับแม่ครู่ได้มอบให้กับ เอฟ ซี เนาะค่ะ แต่ว่าแม่ครู่ขอร้องอย่างหนึ่งเนาะค่ะเอ่อคอมเมนต์สุภาพเนาะค่ะกับเอ่อ เอ่อมึงคลิปให้มันจบเนาะค่ะมึงอย่ามึงอย่าเลื่อนผ่านเนาะค่ะดูให้จบคลิปเนาะค่ะคุณจะได้เอ่อช็อตดีๆเด็ดๆเนาะค่ะข่าวสารจะได้บ่พลาดเนาะค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เนาะ
เอาสำหรับอ่า ตัวเลขก็ได้มา ซ้ำนี่ก่อนแมันบ่แม่ครู่
แม่นค่ะ
อ่า เดี๋ยวจะตัดมีหยังกะสิความเคลื่อนไหวกะสิตามอีกเทื่อนึง
แม่นค่ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนก็ขอบคุณแม่ครู่ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร่
ะ
ะ
ับ
ค่ะ